Money Channel.
Read around สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Read Aloud ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมท่องโลกกว้างไปกับการอ่านค่ะ
น้องหนุ่งหนิงคิดเหมือนพี่ไหมคะว่าถ้าพูดถึงงานฝีมือที่ต้องอาศัยความประณีตแล้วเนี่ยคนไทยเราเนี่ยนะคะไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ
โอ้โห พี่ย่อมคะนุงหนิงก็ชาตินิยมเหมือนกันนะคะพี่ย่อมเห็นด้วยสิคะ เพราะสินค้า Made in Thailand OTOP หรืองานช่างฝีมือนะคะ คนไทยเราเนี่ยก็ขึ้นชื่อไปทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ
นั่นสิคะน้องหนุ่งหนิงทุกครั้งนะคะเวลาที่พี่ไปเที่ยววัดพระแก้วเนี่ยก็จะต้องเห็นสีหน้าตื่นเต้นของนักท่องเที่ยวที่ได้ชมความงามของวัดแห่งนี้ค่ะ
เพราะคนไทยนะคะเป็นชาติที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครไงคะพี่ย่อม ถึงได้บรรจงสร้างสถาปัตยกรรมที่มีความงดงามแปลกตาชาวโลกนะคะทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยนิยมกันเข้ามาเที่ยวเมืองไทยกันเป็นจำนวนมากในแต่ละปีค่ะ
และดิฉันก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านก็คงจะภาคภูมิใจในเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชาติไม่แพ้กันค่ะ
ดังนั้นนะคะวันนี้เราจะมาภาคภูมิใจในความเป็นไทยผ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะฝีมือชาวสยาม หนังสือฝีมือชาวสยามเป็นผลงานเขียนของนักเขียนแนวสารคดีมือเยี่ยมอย่างคุณอเนกนาวิกมูล โดยเป็นการรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับงานช่างของคนไทยและงานฝีมือต่างๆที่คนไทยประดิษฐ์สร้างสรรค์ขึ้น อาทิการวาดภาพจิตรกรรมฝาผนัง การทำล็อกเก็ต ตุ๊กตาชาววัง การทำหวี หรือการเล่นเขาโคเป็นต้น ผู้เขียนกล่าวว่างานฝีมือจากอดีตเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาและฝีมือของคนไทยรุ่นเก่า ซึ่งสมควรเป็นแบบอย่างให้รุ่นปัจจุบันได้นำไปสร้างสรรค์พัฒนางานต่อไป สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณอเนกได้บอกไว้ค่ะว่ามีความตั้งใจจะจัดพิมพ์เมื่อ 12 ปีก่อน แต่ติดขัดด้วยเหตุผลบางประการทำให้เพิ่งจะได้รับการจัดพิมพ์เมื่อปีนี้ค่ะ
โดยเรื่องแต่ละเรื่องนะคะที่นำมาบรรจุไว้ในหนังสือเล่มนี้ค่ะเป็นเรื่องที่น่าสนใจในการศึกษาเป็นอย่างมากนะคะเพราะหลายๆเรื่องค่ะเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนด้วยซ้ำไปค่ะ
อย่างเรื่องราวของจิตรกรฝีมือเยี่ยมนะคะ ที่มีนามว่าคงแปะ ผู้ซึ่งรอดคุกมาได้ด้วยฝีมืองานช่างที่หาตัวจับได้ยากของเขาค่ะ คงแป๊ะมีความผิดฐานฆ่าคนตาย และคณะลูกขุนได้พิพากษาโทษให้จำคุกตลอดชีวิตตามโทษที่ได้กระทำลงไป จนความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 ที่ทรงเสียดายฝีมือช่างของคงแป๊ะ ซึ่งเป็นจิตรกรฝีมือเยี่ยม อีกทั้งคงแป๊ะฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา มิใช่ด้วยสันดานอำมหิต จึงทรงโปรดเกล้าพระราชทานอภัยโทษให้แก่คงแป๊ะ เพื่อให้ใช้ชีวิตที่เหลือสร้างสรรค์งานศิลปะสืบไป เพราะศิลปินนั้นถือเป็นกำลังที่สำคัญส่วนหนึ่งในการสร้างมรดกทางวัฒนธรรมให้เกิดขึ้น และสืบทอดต่อไป โดยฝีมือการวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังของคงแป๊ะนั้น ยังปรากฏความงดงามมาจนถึงปัจจุบัน โดยเราสามารถชมฝีมือการวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังของคงแป๊ะได้ที่วัดสุวรรณาราม วัดบางยี่ขัน และวัดดาวดึงส์ค่ะ นี่แค่เพียงเรื่องแรกนะคะ ก็ทำให้หนุ่งหนิงรู้สึกตื่นเต้นไปกับความรู้ใหม่ที่ได้รับจากหนังสือเล่มนี้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
พี่เองก็เหมือนกันค่ะน้องหนุ่งหนิงแต่ความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่รอให้เราอ่านต่อค่ะโดยช่วงหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านทำล็อกเก็ตร้านแรกในบ้านเราค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ Read around.